สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับ มาอัปเดตข่าวสั้นวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ สิงห์บลูเชลซีประกาศอย่างเป็นทางการ ในการคว้าตัวฟิลิปยอร์เกนเซนครับ ผู้รักษาประตูจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านยูโร โดยจัดเซ็นสัญญาเป็นเวลา เจ็ด ปีเลยทีเดียวครับ โดยเชลซีเนี่ยตกลงที่จะจ่ายเงินครับราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับบียาร์เรอัลเพื่อเป็นค่าตัวของผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ โดยไม่มีออปชั่นเสริมแต่อย่างใดครับ โดยนายทวารวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ครับทำผลงานได้ดีกับบียาร์เรอัลในซีซั่นที่ผ่านมาครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชน จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาครับทำสถิตินะครับเซฟสูงสุดไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง จากการลงเล่น สามสิบหก นัด ในลาลิกาสเปนฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยหลังจากเข้ารับตรวจร่างกายที่ครับสหรัฐอเมริกา เจ้าตัวก็พร้อมนะครับจะเข้าสมทบกับทีมของเอนโซมาเลสกาครับที่กำลังทัวร์พรีซีซั่นในแดนลุงแซมอยู่นั่นเองครับมาที่ข่าวของนะครับแบ็กซ้ายของสิงห์บลูเชลซีอย่างเบนชีเวลกันบ้างครับที่ล่าสุดเนี่ยส่อแววหมดอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่ไม่เข้ากับแผนการคุมทีมของกุนซือครับอย่างเอนโซมาเลสกาครับโดยกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ครับโชว์ศักยภาพนะครับในการเล่นริมเส้นรวมไปถึงเติมเกมรุกและก็ครอสบอลเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมแต่รูปแบบการเล่นของมาเลสกาเนี่ยค่อนข้างนะครับนิยมใช้นะครับแบ็กแบบ invert ในการหุบเข้ามาช่วยบริเวณตรงกลางครับซึ่งสไตล์ดังกล่าวเนี่ยไม่ค่อยเข้ากับเบนชีเวลเท่าไหร่ครับทำให้นะครับคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะถูกพิจารณาขายออกจากทีมเนื่องจากครับแบ็กซ้ายภายในทีมครับก็มีทั้งมาร์คูกูเรย่าครับที่ทำผลงานได้เด่นในช่วงนี้ครับศึกยูโรกับสเปนรวมไปถึงรีวายโควิลที่สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อีกด้วยครับและนั่นเองครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะถูกพิจารณาขายออกจากทีมครับหากไม่สามารถปรับตัวครับให้มาเล่นในสไตล์ที่เป็น invert fullback ตามที่กุนซือรายนี้ต้องการได้นั่นเองครับมาที่ข่าวของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดมีการยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวเอ็ดดี้ เอนเคเทียมาร่วมงานครับโดยหอกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ครับถูกสืบประเมินว่าอาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้โดยนะครับมาร์เซย์เนี่ยยื่นข้อเสนอแรกให้กับนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ถูกปฏิเสธมาครับโดยครั้งที่สองนะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอครับที่ใกล้เคียงกับตัวเลขที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องการโดยขณะเดียวกันครับนักเตะเนี่ยสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับ โอ เอ็ม ได้แล้วนะครับโดยจะเซ็นสัญญายาวเป็นเวลา ห้า ปี โดยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเหลือเพียงแค่สองสโมสรเนี่ยตกลงในเรื่องค่าตัวได้เท่านั้นครับ เอนเคเทียเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของโอลิมปิกมาร์เซย์อย่างเป็นทางการครับมาที่ข่าวของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ล่าสุดบรรลุข้อตกลงกับไบรตันอย่างครบถ้วนแล้วในการคว้าตัวปาสกาลโกสโดยตอนนี้ครับกองกลางตัวเก่าวัย สามสิบสาม ปีรายนี้เดินทางถึงเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยครับโดย Sky Sport อังกฤษครับรายงานว่าปาสกาลโกสได้รับอนุญาตให้เดินทางไปตรวจร่างกายกับดอร์ทมุนด์โดยล่าสุดเนี่ยก็ได้เดินทางถึงเยอรมันเป็นที่เรียบร้อย หลังจากไบรตันเนี่ยโอเคข้อเสนอทุกอย่างแล้วครับโดยก่อนหน้านี้ครับมีรายงานออกมาว่านะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเจรจามาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็บรรลุข้อตกลงกับไบรตันในที่สุดจนได้ครับโดยคาดการณ์กันว่านะครับตัวเลขของค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดล้านยูโรนะครับหรือว่า ห้าจุดเก้า ล้านปอนด์โดยจะมีออปชั่นนะครับในการจ่ายเพิ่มเป็น เก้าจุดห้า ล้านยูโรหรือว่า แปด ล้านปอนด์ในอนาคตครับโดยปาสกาล กรอสเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของไบรตันมาโดยตลอดครับแต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจกลับมาลงเล่นในประเทศบ้านเกิดกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับปิดท้ายกันด้วยข่าวของทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่ล่าสุดมีการเปิดการเจรจากับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในการคว้าตัวนิโคลัสฟูคลุกครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโดยขุนค้อนเนี่ยไม่สามารถนะครับตกลงคว้าตัวนะครับจอห์นดูแรนกองหน้าทีมชาติโคลอมเบียของแอสตันวิลล่าได้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยเบนเป้ามาที่นิโคลัสฟูคลุกครับกองหน้าวัยสามสิบเอ็ดปีที่พร้อมย้ายทีมนะครับโดยคาดว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวครับโดยฟูคลุกครับกำลังนะครับเข้าสู่ช่วง สอง ปีสุดท้ายครับในสัญญากับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเจ้าตัวเนี่ยทำไป สิบห้า ประตูจากการลงเล่น สี่สิบสาม นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาครับจนพาทีมเนี่ยเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแถมเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าติดทีมชาติเยอรมันครับลุยศึกยูโรที่ผ่านมาอีกด้วย แล้วก็ทำไป สอง ประตูจากการลงเล่น ห้า นัดในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจครับสำหรับข่าวนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม